แขกผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ผมพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้ก็มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่ได้มา ร่วมในการเปิดสภากาแฟครั้งที่5ของอำเภอหางดงนะครับ สำหรับ สภากาแฟของอำเภอหางดงนั้นก็มีทางท่าน นายอำเภอสมศักดิ์นะท่านได้ดำเนินการมาตลอดปีนี้ปีที่แล้วผมก็ไปนะครับปีนี้ก็ซื้อกับไปสักครั้งสองครั้งนะครับไปที่ ของท่านนะครับ ที่เจ้าของบ้านเจสันนะ ดรอมรโทษทีครับ ดรอมรนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างมากนะครับที่ทางท่านนายอำเภอสมศักดิ์นั้นท่านเป็นผู้ริเริ่มและเป็นนายอำเภอที่พยายามที่จะประสานทุกฝ่ายเพื่อให้อำเภอหางดงนั้นนะครับมีความเจริญก้าวหน้า ทุกฝ่ายทุกภาคส่วนนั้นมีส่วนร่วมในการที่จะมาพัฒนาอำเภอหางดงด้วยกันนะครับก็สักประมาณสัก 3-4 เดือนก่อนนะครับท่านนายอำเภอหางดงท่านได้ ปรึกษาหารือผมนะครับขอให้ทางอบจ.นั้นดำเนินการตัดถนนนะครับจากแม่ขนินเหนือไปแม่ขนินใต้ซึ่งประมาณเป็นถนนเส้นนี้นะครับถือว่าเป็นถนนแม่น้ำร้อยสายนะครับ ญาติพี่น้องกันนะครับสามารถไปหากันได้เป็นเวลาเป็น รู้สึกเป็นประวัติศาสตร์นะครับเป็นร้อยๆปีนะครับทางอบจ.ก็โดยทางท่านผมได้บอกให้ทางผอ.สมชาตินะครับแนะนำตัวนะครับผอ.สมชาตินี่ก็ เป็นคนบ้านเฮานะครับคนบ้านเฮาแล้วกับบ้านก็อยู่หางดงนี่ครับอยู่ที่น้ำแพร่นะครับแล้วก็ได้ทางสมชาติได้ดำเนินการนะครับคือทางของช่างดำเนินการไปตัดถนนนะครับใช้เวลาเป็นเกือบ2 เดือนนะครับใช้เครื่องจักรเครื่องกลนะครับซึ่งขณะนี้นะครับถนนเส้นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นถนนที่สวยงามมากนะครับเป็นที่นิยมของนักวิ่งนะครับวิ่งเทรลนะครับจากน้ำแพร่มาถึงแม่ขนินเหนือแม่ขนินใต้นะครับระยะทางประมาณ10 กิโลซึ่งก็ได้อู้ทั้งท่านนายอำเภอหางดงนะครับท่านสมศักดิ์ก็บอกว่าเขาน่าจะมีการจัดนะครับจัดวิ่งหรือว่าจัดไอ้เพื่ออย่างที่ว่าเกี่ยวกับอะโวคาโดนะครับซึ่ง คิดว่าประมาณเดือนธันวาหรือมกรานะครับเขาจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับต่อถ้ามีโอกาสนะครับทุกท่านอยากให้ ไปดูนะครับว่าเป็นจะไดนะครับถนนเส้นนี้นี่ผมคิดว่า เป็นถนนที่เขาจะมาทำการลาดยางนะครับทำให้เป็นธรรมชาตินะครับธรรมชาติดีงามนะครับสวยงามนะครับ แต่วันนี้นะครับก็เดี๋ยวสักคำนะครับผมก็ต้องขออนุญาตไปนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมีพิธีมอบ เงินนะครับในการที่อบจ.ซื้อวัคซีนโมเดอร์นาหลังจากที่ซื้อจากสภากาชาดไทยไป 100,000 โดสแล้วนะครับก็ได้ ซื้อจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยอธิการแล้วก็คณบดีนะครับจะมีการมอบเงินประมาณ69 ล้านนะครับแล้วก็จะมอบ ชุด ATK ให้ทางจังหวัดนะครับประมาณ30 ชุด แล้วตู้เย็นนะครับตู้เย็นสำหรับเก็บวัคซีนนะครับก็ผมบ้านผมก็อยู่ใกล้ๆนี่นะครับอยู่บ้านปาจี้อยู่ติดนี่นะครับที่ไหนบ้านตรงกายไอเชียนกับผมก็ฮักกันนะครับรู้จักกันมาเมื่อนะครับเขาเป็นลูกค้าเพื่อน ลูกค้าซื้อ ดิบกี้นะครับสมัยก่อนแต่งบ้านนะครับแล้วก็เฮียนวปรุ่นเดียวกันนะครับวป56นะครับไอเชียนก็เปิดแบบมีความกว้างขวางนะครับอยู่สภาอุตสาหกรรมนะครับไอ้นรงค์ก็ รู้จักกันดีนะครับสมัยเป็นลูกศิษย์อำนวยยศสุขด้วยกันนะครับ ดร.อำนวยอาจารย์แจ๋วครับที่หลายๆคนอาจารย์แจ๋วก็คณบดีคณะหมอนอดนะครับรู้จักกันดีไอเวทนะครับเวทสเวตตาจุปาอันนี้เปิดกันสมัยละอ่อนนะครับเป็น40 ปีนะครับก็ ทุกท่านนะครับก็ยินดีเป็นอย่างมากนะครับก็ที่มาในวันนี้ก็ ขอนะครับ ท่านนายอำเภอบอกว่าขออนุญาตให้ผมเปิดงานก็ต้องรับตามคำสั่งของท่านนายอำเภอนะครับผมขอเปิดงานสภากาแฟหางดงครั้งที่5ในวันนี้นะครับสวัสดีครับ
ผมก็คิดว่าก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่จะมีการแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันภาคการศึกษานะครับกับมอนอนะครับที่ได้ร่วมมือกันมาตลอดผมก็เป็นกรรมการสภาที่ห้างตัวเองนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ทั้งหมดเนี่ยถ้าสถานที่แห่งนี้นะครับเราตั้งใจว่าเราทำกิจการเกี่ยวกับเรื่องผมไม่ได้ตั้งในสมาบีตัวเอง <laughs> อาจจะมีองค์กรไหนที่ผมไม่ได้ตั้งในขอสมาด้วยนะครับ พอถึงยุคนี้ผมก็คิดว่าบริษัทของเราเนี่ยกับบริษัทเป็นบริษัทที่อยากทำงานกับชุมชนพื้นที่เพื่อจะได้พัฒนา โอกาสต่างๆทั้งในธุรกิจของชุมชนจริงๆแล้วอีพาราดอนกับเป็นธุรกิจชุมชนมาก่อนเป็นโอท็อปมาก่อนนะครับพัฒนามาเป็น SME แล้วก็พัฒนาตัวเองไป อยู่ตลอดเวลามีถึง ดีถึงช่วงบดีนะครับครั้งนี้เราก็เลยคิดว่าถ้าเราได้มาร่วม แนวทางคิดต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มท่องเที่ยวซึ่งเป็นธีมวันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ทำให้เศรษฐกิจของประเทศเจริญได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ภาวนาตัวณที่นี้เนาะ ทุกท่านที่อยู่ในชุมชนต่างๆนะเทศบาลในกำจรที่มาช่วยนะผมต้องขอบคุณหลายๆท่านที่มาช่วยในการเตรียมงาน พ่อหลวงนะครับพ่อหลวงบ้านบางกายพ่อหลวงบ้านเมืองกรุงกับมาช่วยตลอดไม่ตะวานนะครับก็พอเราไว้ว่าสถานที่แห่งนี้ผมตั้งใจที่มันเป็น marketplace คือเป็นตลาดที่คิดสินค้าอย่างก็มาจอยกันได้แล้วก็เป็นสถานที่ที่จะร่วมมือทั้งชุมชนทั้ง SME แล้วก็ทางภาครัฐต่างๆแล้วก็ผมก็คิดว่าอยากจะมีส่วนร่วมในการผลักดันเศรษฐกิจของพื้นที่ตัวและรวมถึงเชียงใหม่ตัววันนี้กับหลายท่านที่เชิญมาก็เป็นระดับจังหวัดที่ชวนมานะครับก็ อยากจะให้เป็นนิมิตหมายนะครับที่เราจะร่วมมือกันต่อไปแล้วก็เราจะเป็นกำลังใจทุกกันทุกๆคนนะครับในการที่จะทำงานร่วมกันนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณแต่กำหนึ่งสำหรับทุกฝ่ายที่ เพื่อเกียรติมาในครั้งนี้ครับผมจะพาดพิงแห่งน้อยคือผมเป็นศิษย์เก่าตึงเมตตาศึกษาเนาะ ก็มีทีมงานเมตตาศึกษามาเขาพยายามส่งเสริมเรื่องเมตตาอาชีพที่จะผลักดันทำงานร่วมชุมชนผมเป็นศิษย์เก่าที่มงฟอร์ตตัวเองนะครับก็มี ท่านลงเนี่ยเป็นศิษย์เก่ามงฟอร์ตแล้วก็เป็นของมช.ก็คิดว่า สถาบันการศึกษาที่กู้มาเนี่ยก็จะเป็นกำลังสำคัญที่ร่วมมือกับเราตัวเองนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ